อ๋อเขามาก่อนเขามาแบบในนามของพลอยกิก่อนไงแล้วก็ เราก็มาเดบิวต์ของวงเป็นในช่วงเมษายนนะคะ ก็นับตั้งแต่ช่วงเมษายน ถึงวันนี้นะคะ ก็ผ่านมาแล้ว 1 ปี กับอีกประมาณ 3 เดือนได้นะคะ ก็ <laughs> เร็วเร็วมากนะคะ ก็ในช่วงนั้นเนี่ย โอ้โห เราอยู่กันตั้งแต่ตอนที่ member มีกันแค่คนเดียว แล้วก็ค่อยขยับมา 2 คน 3 คน จนกระทั่งวันนี้เราก็มี จริง ๆ เรามี member 5 คนนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เราเหลือกันอยู่ 4 คน
วันนี้
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ member นะคะอันนี้ไม่ใช่ member <laughs> นะคะ ก็ เราก็ปัจจุบันก็มี member อยู่ 4 คน เรา จริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องบอกกันว่าเริ่มแรกเลยเนี่ย Luv Season เราตั้งมาเป็นโปรเจกต์นะคะ แค่โปรเจกต์หนึ่งที่เราต้องการสนับสนุนให้ เด็กๆนะคะ เด็กๆผู้หญิงเนี่ยที่มีความสนใจในเรื่องของการเต้นแล้วก็การร้องเนี่ยนะคะ เข้ามาได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ แล้วก็มาแสดงความสามารถนะคะ รวมถึงคอยเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับหลายๆ คนที่กำลังย่อท้อนะคะ ต่อปัญหาเนาะให้มีแรงสู้ต่อไปได้นะคะ ซึ่ง ในระหว่าง 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ นะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็ได้ทำเต็มที่อย่างดีที่สุดนะคะ ก็ ตั้งแต่วันที่ เราไม่มีอะไรเลยนะคะ เรามาแค่ตัวเปล่าใช่ไหมพลอย <laughs> เรามาแค่ตัวเปล่าที่แบบมานั่งแล้วก็บอกว่าแบบ สวัสดีค่ะพลอยกี่ค่ะหนูจะเดบิวต์ จนกระทั่งแบบเราก็รับอีเวนต์มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ เรามีเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหมมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ เรา ก็เป็นที่รู้จักนะคะ ได้รับการยอมรับนะคะจาก หลายๆคน อยากบอกว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ ในวันนี้นะคะเราก็ถือโอกาสอยากจะขอบคุณ ของเราก่อนนะคะ ก็มีหลายท่านมากมายเลยนะคะ ก็คนแรกที่อยากจะขอบคุณนะคะ คนที่คอยสนับสนุนเราตั้งแต่เราเริ่มเดบิวต์นะคะ จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ คอยสนับสนุนในเรื่องของสถานที่ แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ ก็ขอขอบคุณทางพี่เหมียวมารุปังนะคะ แล้วก็ทีมงานมารุปังทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีก2คนนะคะที่เราอยากจะขอบคุณจริง ๆนะคะ ก็คือถ้าไม่มี2คนนี้ก็เราก็จะไม่มีเพลงของพวกเรานะคะ
สองคนนี้หันมา
ต้อง ขอบคุณนะคะ คนแรกนะคะ คุณนนท์นะคะโปรดิวเซอร์ของเราจาก Beat Lab 81 นะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าไม่มีคนนี้ก็จะไม่มีเนื้อเพลงของเราใช่ไหมคะ
โอ้ว้าว
คุณเวิร์นนะคะคุณเวิร์น ขอบคุณนะคะ
ไม่มีชุดสวยๆใส่ด้วยนะคะ
ไม่มีชุดสวยๆใส่ด้วยนะคะ
ไม่มีแบบชุดให้ยืมใส่
<laughs> เรา
อันนี้ก็แบบของคู่เหวินนะเนี่ย
อะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นทั้งคนคิดเนื้อเพลงให้เราทั้ง
ของคู่เหวิน
ปีกเอ็นด้วยแล้วก็แน่นอนว่าดูแลเสื้อผ้าหน้าผมนะคะของเด็กๆเนาะให้สวยงามน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ขาดไปไม่ได้เลยเนาะเราต้องขอขอบคุณแฟนคลับนะคะทุกคนเลยที่ คอยและติดตาม Love Season มาโดยตลอดนะคะทั้งแฟนคลับรุ่นเดอะ ตั้งแต่โอสมัยเราเดบิวต์นะคะยังไม่รู้จักเลยน้องพลอยคือใครเงี้ยเขาก็มานะคะจนกระทั่งตอนนี้เรามีครบแล้วนะคะก็ยังอยู่นะคะแฟนคลับรุ่นเดอะของเราแล้วก็แฟนคลับหน้าใหม่นะคะรวมถึงแฟนคลับจากต่างจังหวัดนะคะที่คอยมาติดตามอีเวนต์ของพวกเราหรือว่าแบบบินมาหาเนี่ยถึงเชียงใหม่นะคะเราก็ยังไม่ได้ไปกรุงเทพเลยเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณงามๆเลยค่ะ
ค่ะก็ทั้งหมดนี้ คนสำคัญนะคะของเรานะคะก็สำหรับวันนี้นะคะทาง ทีมงานนะคะ Love Season แล้วก็ Member นะคะเราก็มีเรื่องที่อยากจะแจ้งให้ทุกคน ได้ทราบนะคะก็คือ ทางเรานะคะจะขอ ยุติ นะคะ บทบาทของวงนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะก็คือวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ 2563 นะคะก็ <laughs> ทุกคนตื่นเต้นขอโทษทีนะคะมันตื่นเต้นมากเลยคิดว่าตัวเองซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วแต่ว่า ก็หลุดจนได้นะคะก็ สำหรับนะคะ ผลงานนะคะเก่าๆเนี่ย ทุกคนยังสามารถติดตามได้อยู่นะคะในเพจของ Official นะคะทั้ง Facebook แล้วก็YouTube Channel นะคะแล้วก็ Instagram แล้วก็แน่นอนว่า TikTok นะคะก็ยังคงอยู่นะคะทุกคนสามารถไปติดตามผลงานที่ผ่านมาในระยะเวลา1ปีของ Love Season ได้นะคะส่วนInstagram นะคะแล้วก็ Facebook ของ Member นะคะก็ยัง คงอยู่นะคะแต่ว่าจะขออนุญาตเป็น Facebook แล้วก็ Instagram ส่วนตัวนะคะ ก็ <coughs> สุดท้ายนะคะทางเราจะต้องขออภัยทุกท่านจริงๆนะคะที่ ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมแล้วก็ จัด stage นะคะอำลาได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะเพราะว่า เนื่องด้วย สถานการณ์โควิดนะตอนนี้ ทำให้เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของ member แล้วก็ ทุกๆท่านนะคะที่มาเข้าร่วมอีเวนต์ของเรานะคะก็ ทางเราต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถ นี้ได้นะคะรวมถึงสถานการณ์โควิดเนี่ย ทำให้เราได้รับผลกระทบหลาย ๆ อย่างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของภารกิจทางด้านการศึกษาของเด็ก ๆ ที่อาจจะต้องมีความเข้มงวดขึ้นนะคะ ต่อไป ก็พวกเราก็หวังว่านะคะ ทุกท่านจะเข้าใจนะคะในการตัดสินใจของเราแล้วก็จะสนับสนุนนะคะ เด็กๆต่อไปในเส้นทางของตัวเองนะคะ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะส่งของขวัญนะคะ ให้น้องๆ member นะคะ ก็ยังสามารถส่งมาได้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้นะคะสำหรับที่อยู่ของ Luv Season นะคะ ก็สามารถส่งได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ <laughs> ก็ยังสามารถติดตามเด็กๆได้อยู่เสมอนะคะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอให้น้องๆแต่ละคนช่วยพูดความรู้สึกของตัวเองนิดนึงนะคะ เอาขอเริ่มจากคนที่อยู่น้อยนะคะ <laughs> ไปคนที่อายุงานมากที่สุดนะคะเอาโฟนก่อนนะคะ คนแรก